โดนนะ ปลาหมอตะกราบเอ๊ โดนนะ เพียนทองนี่ เอ้าโดนกำมังด้วยครับนี่ โอ้โห
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died.
กราบสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ พบกับผมอ้น Aonsoc หมายไหนดีหมายไหนเด็ดผมก็จะพาไปทุกที่นะครับ วันนี้นะครับนานาก็จะพามาตกชิงหลิวกัน วันนี้ก็อยู่กันที่หมายธรรมชาตินะครับคลองรังสิตประยูรศักดิ์นะครับ แถวถนนเลียบคลองรังสิตนครนายกนะครับนานาแถวปทุมธานีนี่เอง แถวตรงคลองสิบสามนะครับ โอเคครับขอติดตามชมกันครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
ปลาเล็กมันกินตอดเล่น อันนี้ก็ สุดๆแล้ว เนี่ย น่าจะเป็นพวก ตะเพียนน้อยๆอ่ะเยอะ ดูแล้วอ่ะ เอ้าโดนเฉย โอ้ สร้อยลูกกล้วยครับ ตัวแรกเลย นี่นี่นี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้าโดนครับ โอ้โห ตะเพียนทองน้อย นี่ โอ้ ปลาใหญ่ขึ้นครับ อือหือ ปวดหัว <coughs> ตอดครับตอดตอดซอยเหรอซอยเหรอ โอ้ยปลาหมอตะกราบ กลืนด้วย นี่ อ่าเตรียมซอยเลยนะเตรียมเลยเนี่ย โอ้โหโดน อื้อหือตะเพียนทอง อีลากปื๊ดเลย นี่ อ้าวอ้าวอ้าวไซส์นี้ก็พอได้อยู่โอเคครับนานาตอนนี้ขอเปลี่ยนไปใช้คันระยะหนึ่ง สองจุดเจ็ดเมตรนะครับ เนื่องจากสามหกไม่ค่อยกินเลย ก็เงียบไปแล้ว ไปลองดูครับ อะไรวะ งงเลย โดนนะ ปลาหมอตะกราบเอ๊ ครับ โอ้โหกลืนอีกแล้ว ขยันกลืนจริง อันนี้ใช้ที่ปลดปลา นี่ใครใช้ก็ ที่ปลดปลาสำหรับปลากลืนครับ ดีครับดีครับหน้าอย่างเงี้ยปึ๊บ เนี่ยตะคองมาละปลาไม่ช้ำด้วย โอ้โดนอีกแล้วตะเพียนทองน้อยอ่ะ โอ้โห ตัวน้อยจัด โดนโอ้โหตัวน้อยก็นี่ ลงเป็นซัดลงเป็นกินเลย ใช้ตะขอใหญ่ก็ เธอจะเอายังไงกับฉัน Do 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 all this. เธอจะเอายังไงกับฉัน อืมมาโอ้โหตะเพียนทองใหญ่ เอ้ย เอาเว้ย ไซส์นี้ไซส์นี้ อยู่นี่แล้ววะ เนื้อถอน ปลาเล็กกันเดไม่ใช่ปลาใหญ่ ไม่เคยโดนปลาใหญ่มั่งเลย โดน โอ้โห ตะเพียนทองครับ มามีไซส์มาหน่อย นี่นี่นี่โอ้ กล้องหัน นี่ครับ เอ้า โดน โอ้โห ตะเพียนทองครับ นี่ อืม พอมีไซส์มาหน่อย อ่า ต้องใช้เซนส์พิเศษ โดน อ่า เพียนทองนี่ ต้องไวครับ โอ้โห ถ้าไม่ไว ปลาพวกนี้มันไวมากเลย มันเอาจริง อ้าว โดน โอ้โห ตัวน้อย เนี่ยครับ ตัวนิดนึง นี่ ตัวน้อยยังกินได้อะ โอ้โดน โอ้โห แห่ตัวน้อย เก็บกัน โดน โอ้โห ตะเพียนทอง นี่ เอ้า โดนกำมังด้วยครับ นี่ โอ้โห รอบเย็นเลย อืม ตัวสุดท้าย ปลาอะไรมาชมกัน โอ้โหแม่ ทุ่นมาตั้งเงี้ย น้ำมันลงไงวะ มันน่าจะลงนิดนึงอ่ะ ทุน้ำมันหายไป โดน โอ้โห กำมังครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้ โอเค นี่ กลับดีกว่า
ปลารวมในวันนี้นะครับนะนะก็พอได้อยู่ครับสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็สำหรับหมายคลอง รังสิตประยูรศักดิ์นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ จบแล้วนะครับนานาสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมายในวันนี้นะครับนานาปลากินเรื่อยๆนะครับ อาจกินไม่จัดเท่าที่ควรนะครับ ก็โชคดีครับ ถือว่ายังได้ตัวอยู่นะครับ โอเคสำหรับครั้งหน้าครับว่าไปหมายใดไปที่ใดนะครับ รบกวนนานาช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ